กระบาดครับ ไม่ใช่กระบาดตรงนี้ มากากบาทในช่องหรือไม่ใช่กากบาทในช่องน่ะ
ก็นั่นไงที่เจหอมบอกแล้วลูกถูกแล้ว
กากบาทในช่องเหรอกากบาท
ตรงนั้นแหละถูกแล้ว
เหล่านี้ อันไหน นี้ เหมือนกันเนี่ยเนี่ยก็วาสี เอวไหนเหมือนกันอันนี้ไม่ใช่ อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้ไม่ใช่อันนี้ ตรงกลาง
นะบอกน้องซิว่าเหมือนกันตรงไหนลูก บอกน้องซิ
ข้อที่สองอันนี้เหมือนกันตรงไหน
มันเหมือนกันยังไง เหมือนกันยังไง ดูก่อน เหมือนตรงไหน แล้วทำไมใบแรกทำไมถึงไม่เหมือนกัน
ไม่ใช่อันนี้
แก้วน้ำสีน้ำเงินน่ะ ทำไมใบแรกถึงไม่เหมือนที่อยู่ในสี่เหลี่ยม
เพราะ
ไม่เหมือนตรงไหน
เพราะว่ามันไม่
มันต่างกันตรงไหน
เพราะว่ามันไม่มีอาสีขาวตรง
อ๋อ ใช่ นี่เป็นเงาเงาใช่ไหม